สมาคมฟุตบอลมาเลเซียค่ะ แล้วก็นักเตะทีมชาติ 7 รายเนี่ยถูกคณะกรรมการวินัยของฟีฟ่าเนี่ยลงโทษนะคะหลังจากละเมิดมาตรา 22 ของประมวลกฎหมายวินัยฟีฟ่าค่ะ กรณีปลอมแปลงและบิดเบือนข้อมูลสัญชาติค่ะ ซึ่งนักเตะที่เกี่ยวข้องนะก็ประกอบไปด้วยกาเบรียล เฟลิเป้ อาโรซาค่ะ ฟาคุนโด โตมัส กาเซส โรดิโก ฮูเลียน โฮกาโดค่ะ อิมันยาว ฮาเวีย มาซูกาแล้วก็รวมไปถึงชูอัล วิกเตอร์ บรันดาว ฟิเกเรโดนะคะ จอห์น อิซาราบาล อิรากุกี แล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือเอ็กเตอร์ อเลฮันโดร เฮวาล ซาราโนค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยก็เคยลงเล่นให้กับมาเลเซียในศึกอาเซียนคัพนะคะใน 2027 รอบคัดเลือกที่เป็นเกมเจอกับเวียดนามค่ะ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งจากผลการสอบสวนค่ะฟีฟ่าเนี่ยก็ได้มีคำสั่งปรับสมาคมฟุตบอลมาเลเซียทั้งหมด 350,000 ฟรังก์สวิสค่ะ หรือราวประมาณ 14.2 ล้านบาท แล้วก็ขณะผู้เล่นทั้ง 7 รายเนี่ยก็ถูกปรับคนละ 2,000 ฟรังก์สวิสนะคะ หรือประมาณ 81,000 บาทนั่นเอง พร้อมกับแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลเนี่ยเป็นเวลา 12 เดือนหรือว่า 1 ปี แล้วก็จะมีผลทันทีค่ะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะสิทธิ์ในการลงเล่นทีมชาติของนักเตะกลุ่มดังกล่าวค่ะ ก็จะถูกส่งต่อให้กับศาลฟุตบอลฟีฟ่าได้มีการพิจารณา แล้วก็บทลงโทษเนี่ยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์ของฟีฟ่าได้ต่อไปด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง case study นะกับการปลอมแปลงสัญชาติค่ะ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมีการตรวจสอบ แล้วก็คุณก็โดนเป็นการโทษแบนแบบนี้อยู่ดี
คือในอาเซียนเนี่ยหลังๆก็จะมีหลายๆชาติที่ใช้นักเตะเรียกว่าที่มีเชื้อชาติจากยุโรป
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็ต้องถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของฟีฟ่าด้วย
อืม
นะจะเป็นลูกครึ่งหรือจะเป็นโอนสัญชาติก็ให้มันถูกต้องพอมันมีการที่ตรวจสอบขึ้นมาแล้วถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะโดนลงโทษแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ